มะม่วง
บักม่วง อย่าลืมมดแดงนะพ่อ
ครับผม
มดแดงในของมักจ้ะ แบบบ้านเฮา
ขาดว่าได้
จ้ะ
ครับตำกล้วยตำมะม่วงตำมะขามน้อยใส่ปูดอง
เห็นแล้วน้ำลายแตก
พอดีบ่ฮู้ว่ามา เดี๋ยวมื้อหน้าจะลองตำบักม่วงมื้ออื่นเนี่ยจะลองตำบักม่วงเนาะ
ครับผม
แต่ว่ามื้อนี้พอดีมีแนวปั่นค่ะ
โอ้ยค่ะมาพ่อร้านตำ ผลไม้รวม
ผลไม้
มีทั้งอีหยังนะคะ คือเห็นแล้วคือสมปากมีทั้งบักกอกมีทั้งบักยอ
บักย่อบักย่อมบักขามปูดองข่าตะไคร้
อ๋อมีฮอดบักม่วงเนาะ
เนี่ยถ้าอยากใส่
ก็แซ่บจ้ะเอาให้หนูจะคกนะจ้ะ
เอาเผ็ดบ่ครับ
เอาพอดีแล้วจ้ะก็ต้องเผ็ดดอก
ใส่ทุกอย่างไหมมดแดงปูดอง
จ้ะเอาทุกอย่างมีฮอดมดแดงมาจ้ะ
ครับผม
โอ้สุดยอดเลยค่ะมีมดแดงนะ
เออ
แบบบ้านๆเลย
พื้นบ้านเน่า
จ้ะพ่อใหญ่เราใจดีเราให้ถ่ายรูปให้พร้อม
ผู้ใดเป็นกระไทยเพิ่นแบบนั้น
แม่นว่าจ้ะ
แม่น
บ่แพงดอกว่าติ
บ่มันไทยเป็นลง แล้วก็เอิ้นกัน
จ้ะ
กินบ่
จ้ะ โอ้สูตรโบราณมาท่านค่ะมีฮอดมดแดง
มีมดแดงมีบักม่วงมีบักย่อมบักขาม
อืมอันนี้ตำไม้ไผ่นะจ๊ะ
ตำให้เพิ่น
โอ้ โอ้สุดยอดเลยพ่อใหญ่ แต่หนุ่มๆเราคือสิรอเนาะ แต่นี่เราก็ยังรออยู่ พ่อเป็นคนอยู่นี่ป่ะจ๊ะ
ครับ คนอยู่ของคนหลวง
บ้านหยังก็ค่ะ
บ้านขมินเทิดไทย
โอ
วัด้ป่าโนนสวรรค์
อำเภอหยังจ๊ะ
เพื่อทุ่งคนหลวง
เอาพ่อคือได้มาอยู่นี่เนาะ
พ่อแลนมาแลนขายเสือ
โอ้
ย่ำสอขายอยู่วัดป่าโนนสวรรค์
อันนี้มาขายเสื้อผ้า สูตรโบราณน้ำอุจุ ของหนูเอาแบบช่ำๆน้ำอุจุเด้อพ่อ
ได้เลย
อยากสดน้ำ เมนูที่ผู้สาวมากเนาะ ผู้เฒ่ามากบ่พ่อ
ว้ายผู้เฒ่ากินกับเขาวจ้ะ
ผู้เฒ่ากินกับข้าวตีตำผลไม้อะ
แม่น ผู้เฒ่ากินกับเขาว
จ้ะกินแล้วเพิ่นมีแฮงเนาะมันเป็นสมุนไพรพร้อมละ ใส่หยังแน่จ้ะพ่อ
มีบักย่อบักยุ่มบักขามข่าตะไคร้บักเขียคืนมดแดง
บักเขียคืนมดแดงค่ะตะไคร้โอ้รวมสมุนไพรเลยค่ะ
ปูดอง
ปูนาดองปื้ยมีฮอดปูนาดอง
ครับผม
คนคิ้วยาวเหยียดเลยเด้อ
อืม ครับผม
จ้ะ
ครับผมรอแป๊บนึงครับ
ปลาดากปลาแดกบ้านปลาล่าบ้าน นัวนัว ปลาร้าตวงๆจ้ะ
กินหมด ปลาร้าตวง
โอ้พ่อใหญ่ขายมาจากปีแล้วนะจ๊ะ
ห้าปีหกปี
ห้าถึงหกปี โอ้หลายหลายปีอยู่จ้ะชำนาญแล้วเนี่ย <laughs> ผู้ชำนาญเรื่องการตำผลไม้นะคะต้องพ่อใหญ่พ่อใหญ่อะไรคะ
พ่อใหญ่น้อย
อ๋อพ่อใหญ่น้อยล่อขายแถวใดพ่อ
นะครับ
ขายล่อขายแถวใดแน่จ้ะนอกจาก
เล่นทั่วเลยครับ
อันนี้ฟังอยู่ สำนักงานที่ดินจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะพ่อเรามาขายอยู่นี่ ฟังมาทำธุระอยู่นี่
ไปทั่ว
จ้ะไปทั่วนอกจากที่ดินไปใช้อีกพ่อเพื่อมีคนอยากไปอุดหนุนพ่อ
ไปอำเภอเข้าตลาดไปเล่นอมเมืองเส
อ๋อ
ตอนบ่ายก็ลงท่าแสดง
ค่ะ
ไปเรื่อยๆ
ก็เมืองเสลภูมินี่แหละค่ะเนาะ
ครับ ยามมื้อเช้าก็ทุ่งทุ่งหลวงโรงพยาบาล
จ้ะ
โรงพัก
ใส่ปูนาด้วยโอ้โคกไหมโคกไร้มังกรมาพ่อ
แม่น
ว่าเป็นองค์
หลาดเป็นงานอยู่หลาดอยู่นี่เป็นเป็นว่า
พ่อใหญ่น้อยโคกลายมังกร สากทองคำ <laughs> ตั้งฉายาให้แล้วหรือว่ามีฉายาอื่นอยู่บ่พ่อ
บ่มีแต่ฉายา
บ่
ตำกล้วยวิทยาลัย
โอ้ตำกล้วยวิทยาลัย
ส่งลูกเรียน
ค่ะส่งลูกเรียนจบ
ยังครับ
อ๋อยังส่งอยู่เนาะคะ มาเสิร์ฟปุ่นแล้วสิเอาไปเสิร์ฟโต๊ะ ผู้คนมาทำธุระอยู่ที่ดิน อยู่อำเภอเสเนาะค่ะ เสิร์ฟถึงที่บ่นี้พ่อ
ครับผม
บริการถึงที่ต้องคิดถึงตำผลไม้พ่อใหญ่น้อย <laughs> พ่อใหญ่น้อยโคกมังกรสากทองคำ โคกแล้วไล่มังกรนี่เลยได้อจ้ะนั้น คุณ คือสิตำมาตั้งแต่พุ่นละแม่นว่าพ่อ
ครับ
แต่สมัยพ่อแล้วเปิดร้านใหม่ๆพุ่นละจ้ะ เบื้องหน้าร้านนะคะเป็นรถซาเล้ง
ไหนไหน
ของเขาก็ล้อคิ้วไปก่อนเนาะค่ะพ่อล้อคิ้วยาว โคกละเท่าใดจ้ะพ่อ
บาท
โคกละสี่สิบบาท
บ่ปีละผัดร้อยโลนึง
นะคะมิตรภาพ
มาโลนึง
กล้วยนี่หอยเต็มค่ะ
อันห้าห้า
กล้วยน้ำว้า
แม่นเป็นผู้พ้องนั่นล่ะ อ่าเออหาแสน เป็นตาสูงตาย
ที่ไหนคา
ไม่ทำธุระอยู่สำนักงานที่ดินค่ะ ย่างออกมาเอามีฮอดร้านตำผลไม้ของมักเลยตอนนี้ ค่ะ ของฟางนี่ใส่มดแดงน้ำเนาะค่ะ
ครับนี่ข้าวตะไคร้
ถ้าหนามีมีแม่เป้งก็ใส่แม่เป้งแห้งแซ่บเพื่อน
อืม เอาเผ็ดบ่
พอเรามีมดแดงเอาพอดีจ้ะพ่อ
อืม
เอาพอดี พริกกระจาย ร้อนนี่ร้อนนี่ พอดีนี่ บอกเราเนี่ยเด้อเดี๋ยวอันเอาตำผลไม้ก่อน เดี๋ยวซื้อกลับไปกินบ้านผลละจ้า เขาแล้วแล้ว <laughs> หมายถึงว่าเฮ็ดธุระแล้วแล้วสนดอกพ่อ
ย่าง อืม
จ้า
ปลานอนสวรรค์นี่สิแล้วถ่ายรูปกันเป็นนะ
จ้า
ลงหากัน ทำสมุนไพร ยา
อ่านพ่อใหญ่น้อยค่ะพ่อใหญ่น้อย ตำผลไม้
เอาไปกินบุญอะไรมีมาถาม
โอ้ห่วย นี่ก็ใส่พริกใส่กล้วย
ใส่ข่าตะไคร้
กล้วยน้ำว้าหรือกล้วยตานีเนี่ยพ่อ
กล้วยน้ำว้าครับ
กล้วยน้ำว้านะจ๊ะ ค่ะตะไคร้แบบสมุนไพรนะจ๊ะบะเขือคืน ใครอยากดีท็อกลำไส้ก็กินอันนี้แล้วจ้ะจุดๆก็เกินชั่วโมง <laughs>
โมจุดเดียวมันเบิดแล้ว
มันบ่จุดบ่พ่อ
อืม
คันไผบ่อยากจุดก็เอาตำกล้วยอย่างเดียว อันนี้สูตรนี่สูตรจุด
สุดจุดสุดรวม
ๆจ้ะสูตรจุด
มักหวานบ่
เอาบ่หวานหลายจ้ะพอดีจ้ะ สั่งได้ค่ะมักหวานมักเผ็ด
มักหวานมักเผ็ดมักเปรี้ยว มักนัว
มักนัว คันมักนัวก็ซื้อผงชูรสมาเองเด้อ <laughs> คันอยากใส่แบบเป็นห่อนั่น เพิ่มความเปรี้ยวด้วยมะนาว
มะม่วง
หมกม่วง อย่าลืมมดแดงนะพ่อ
ครับผม
มดแดงในของมักจ้ะ แบบบ้านเฮา
ขาดบ่ได้
จ้ะ
กินเนาะ
หอม
<laughs> ปลาแดกแค่นี้เองครับ ตวงเอง
ใส่ปู
ปูดองเอง
ใส่ปูได้สองตัวปูนา เหลือยังพ่อเหลือมดแดงสิ
เหลือมดแดงขั้นสุดท้าย
มดแดงแย่เองบ่จ้ะ
ซื้อเพิ่น
โอ้นึกว่ามันแย่เอง
<laughs> อะไรเงี้ย มดแดงเป็นเงี้ย
จ้ะ
เอาซิมเบิ่งนะลูกนี่ไปก่อน
อืมสิบ่แซ่บแล้วบ่พ่อ
อ่าซิมเบิ่งเดี๋ยวนัวอีกบ่
นัวแล้วบ่ติ
ตั้งเสียบรับประกันได้นี่หรอก
อืมเดี๋ยวแป๊บนึง อืม อ่ะต้องจังซี่อะค่ะมันยังได้รสชาติแบบบ้านเขาค่ะ ใส่ปูดองพร้อม แซ่บๆค่ะ เชิญอุดหนุนพ่อใหญ่น้อยนะคะ พ่อใหญ่น้อยของแท้ต้องครกมังกรนะคะ อ่ะค่ะไปกินอยู่บ้านเฮาคุณละค่ะ